ว่าจะซื้อรถกอล์ฟมาไว้คันวะเนี่ย
โอ้ ปลาแดงกิน
บ่เอาติ ฮะ บ่เอาติ เด้ โอ้
โอ้ ไง โอ้เลย ว่าแล้วมันแล่นแฮงแท้วะ
แล้วมันที่บดเสียทีนั้น เอาน้ำใส่แล้วนี่
บ่เสียหรอก ตักเสียได้ไหม
ต้องไปเอา
มันแห้ง
ก็ต้องไปเอาไอ้ขนมปังใส่อีกอะ ไปลำหลาย
เออ ทำขนมปังไว้
เออ มันลำมันหลายโพดนะ ลำเตา บ้านเตาหญิงหลายโพด แล้วมันเหนียวเนาะ โอ้ ตอนแรกซื้อ 2 กิโล
เออ
ขนมปัง ลงน้ำแล้วหมดแรกไง
ทางนั้นกินปี๊บขึ้นแฮงๆ เด้อ
รู้แล้ว ลำใส่ลำเดียวพอ โอ้โห ต้องไปซื้อลำใส่แล้วเนี่ย เอ้ย ไปซื้อขนมปังใส่แล้ว เหนียวดิ ตีลงน้ำไม่แตกกันเยอะลงเลย ลงก็ยังมาคุยใส่ตารางอยู่ เมื่อกี้เนี่ย ตารางว่างไหนก็เยอะ หมอเขาแตกกัน
อ๋อ มันแข็งหัว
มันแข็งหัว โอ้ย บ่ที่ละ อยู่นั่นน่ะ อยู่สะพานมันหนีมันลงไปแป๊บเดียว กินแป๊บเดียวหมดเลยอะ สะพานนี้
เออ
บ้าที่ใจหัก
โอ้ ตะเพียน
โอ้ เนี่ยตะเพียนใหญ่อะ
โอ้ ตัวใหญ่เลย
พอได้กินแล้ว
โอ้
โอ้
ไปรวมพอดีเลยกับอยู่บ้านนะ
ปลาใหญ่
โอ้ ปลากำไรอยู่เก็บเบ็ดกลับบ้านซ้ำ
เอาลงตัว ลงไหม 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 เดี๋ยวที่คันคอกันนะ
0.8 มันได้ตัวใหญ่ดีเนาะ
ตัวบักใหญ่เลย
0.8 นะ
นึกว่ายังบ่เปลี่ยนเนี่ย
โอ้ บ่ได้แล้ว 0.5 บ่ใช้แล้ว
ไหนของไอ้เลือด 0.3 กว่า
โอ้โห
มือตื้อๆ ล่ะ นั่งอยู่นี่ หันหน้าสู่แดดเลยนะ
ได้แล้วนะ 15 นาทีแล้วนะ
โอ้
ไม่ยังขโมย
ฮะ
นิน
เอ๊ะ
ผม
รวมดี
หมดแล้ว แต่เดือนหมดแล้ว
มาน้อยตัว เอามา 20 ตัวดิ
บ่ ย่อมมาหน่อยนึง
ตัวน้อย
โอ้ บ่
ย่อมมา
4-5 โลเลยจินะ
บ่ได้เอานั่นมันเอามา นี่ ตอนนั้นก็ยังบ่เบิดมั้ง ซื้อหรอกนะ ไปลงมากินนะ
ลงเนิน โอ้ กำลังเข้าสารตอนนั้นนะ
เอาเหลียวเบิ่งตามนั้นเด้อย่างไปย่างมานี่
มองหันเห็นอยู่บัดนี้ก็เนี่ย เราไปได้
โลดน้ำตายแล้วมั้ง
ครับ เป็นห้องให้ คือเอาน้ำไปน้ำมา โอ้
เขาไปนอนแมบอยู่
สัน
โอ้ อากาศมันร้อนนะ ยานแกบ่ได้หกน้ำไปเพื่อกระหายน้ำ
โอ้ มันกระหายอยู่แล้วเนี่ย ขนาดเฮาอยู่นี่ซื่อๆ มันยังปากแห้งคอแห้ง
เนี่ย ประสบการณ์ขึ้นมาอีกแล้วเด้อ ไปดึกไปดื้อนะ
เข้าสารแล้ว ขนาดเข้าสารแล้ว
นั่งหันหลัง
มีงวดหน้าบ่ ตัวเล็กอย่างงวดหน้า
กำลังเจิมอยู่นะ
นกเขาแมวนกสั่งตายนะ
ต้องเลยดิ
ความเชื่อของคนเนาะ
จับมาคั่วกินเหมือนกัน
นกตรงนกแซก โอ้ย มันเบิดแล้วสมัยเนี่ย ฮ้องๆ แล้วนกเขาล้านไม่อย่างดอก
นกแซก บินข้ามสังกะสีบ้านก็ เออ ไห้นอเนี่ย
เป็นอย่างย้านอย่างที่ มันลอกอย่างที่มันตายแล้วมันจะลอกได้
พอดีละผู้กองเอาเบ็ดขึ้นมา
ปลาหลุดไหม
กูเบ็ดไปผู้กองแล้ว
เอาหัวมือแล้ว หัวมือแล้ว มันกี่ใบ
หาม
สองใบโอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวเนี้ย หามเลย หมดหามมาศูนย์อะไร 0.5
หนึ่ง
0.5
เบอร์หนึ่ง
ปลาคัดใจ
เล่นแล้วเบ็ดตัวเล็กๆอะไรประมาณนั้น
ปลา 3 นิ้วไม่เอาแล้ว
เอาไซส์ใหญ่อย่างเดียว
คุยอีกเลย
บ้างสามบ้างเดียวไม่เอา
นี่ 0.5
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แสดงว่ามึงนี่ ผ่านศึกมาเยอะเนี่ย
ปากแหว่ง
ปากแม่งสนั่นหมดนะ เนี่ยดูปากกูดิเนี่ย
ช้ำ
ช้ำหมดเลยปากสนั่นมัน แต่ละฟันมัน
สมรภูมิตาควายตาเมืองพรมนี่มันผ่านมาหมดแล้วว่ากันนะ
โอ้โหติดแบบมันบรรยามันจัง
โอ้แสดงว่ามันผ่านสมรภูมิมาสองสมรภูมิสามสมรภูมิแล้วเนี่ย แม่กับพวกผ่านตาควายตาเมืองพรมนี่คุยชิบหายแล้ว ทีเนี้ย
โอ้ยมัน
กลับมาคุยกันแล้ว ทหาร ถือว่ามีสติ
ฟ้าดงระเบิดอีก
นอนเลย คุยได้เลยนะ ปวดร้อน
เอาไป ขาดอยู่บ่กี่ตัวแล้ว 3 โล
ทหารหลักมาไปแบบที่หลักนี่ขอให้ขุดของเราอยู่ในเบอร์นู้นวะยิงอยู่ก็ไม่ให้ยิงให้โอ้ไปไปไปก็ตามตู้เขา ตามตู้เขายิงยิงสกัด
ใครจะไม่กลัวตาย นี่ขนาดปืนกล 93 นะ <laughs> ยังยิงแล้วหนีอ่ะ
เหยื่อเทพครับ
โอ้ตัวแดดเดียวหมดเลยเนาะ
ไม่ต่ำกว่า 5 โลแล้วเนี่ย
ปลาเกลือประมาณ 4 โล
ไอ้ปลาเกลือแดดเดียวที่มันขายตลาดอ่ะ
ใส่ปลาสลิดอะนะ
เออ นั่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวหูกูอยู่บ้านทางมื้อเนี่ย
มันเป็นหยัง ให้ปลาเกลือไปกินก็ได้
ตัดหัวแล้วเขาเรียกว่า
นอนเฝ้าเลย แล้วดูที่พรุ่งนี้ไส้เดือนจะทำงานเปล่า
โอ้ย ตีแล้วตีปลา มันต้องกินพี่ก่อนละ มาละ แล้วแต่นงมาปิดไว้เดี๋ยวมื้อนี้แต่นงปิดหัวไว้ <laughs> ป่าเดี๋ยวมาขึ้นเลย ถึงเอาไว้แล้วมันเนี่ย
Action action
เหมือนไม่กินอะไรเลย
เออ นะ ได้
เบา ดึงนิ่มเลยนะ
เออ ดึงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห สบาย ไม่ต้องออก ไม่ต้องแรงเยอะอะ
มันล็อกตัวเก่ามัน ขายขึ้นราคาไหม
ได้
เนาะ ได้ 2,100 นะ
ได้
สองรอบ เอามาสัก 2,000 มันก็ยังหมุนดีอยู่นะ
ดี ผมซื้อมาใหม่ ใช้ได้ตั้งแต่เนี่ย 2 เดือนนี่มั้ง
ฮะ ต้องไว้เป็นพันเหมือน
อืม
ลมตก โอ้โห บอกนั่นดึงเอาเลย เหยื่อก็กลับบ้านได้แล้วเรา
ต้องหาก่อนนะ
ต่อเลยดิ คืนนี้ก็แห้งตายอยู่แล้ว
หกไหม ไปใส่ขวดเล็กกันนะ
โอ้ย ขวดนี่ 10 กว่าวันแล้วเนี่ย
ขวดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้โห
10 กว่าเที่ยวแล้วเนี่ย
เนาะ เดี๋ยวนี้ไปซื้อมะพร้าวเป็นเครือดีกว่า ไปใส่มาเลย
ใช้เหมือนจะใช้เยอะ กระโดดใส่หน่อยเดียวพอ
ไม่ได้ มันหมักไว้เลย
ฮะ
หมักไว้ดิ
เอ้า แช่น้ำมาเสียเลย
หมักลำหมัก ขนมปังมาเนี่ย
ไม่หมักแล้วเนี่ย แช่ไม่ให้มันเสียเนี่ย ก็ไม่เสียนะ
แล้วมันเหลืออยู่ไหมทั้งหมดแล้ว ปิดเลยไหมเนี่ย
น้ำผลไม้
หรือว่าโกหกแล้ว
เรียบโบ๊ะเลย
โกหกแล้วนะ หมดแล้วนะ
ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้มันเหลือ
นมเปรี้ยวนั่นแหละ นั่นน่ะ เขาเรียกนมเปรี้ยว โยเกิร์ต
อ๋อ มีนั่นอยู่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำดู
ก็เมื่อวานก็มีคนลง แต่พวกที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่เห็นได้
แค่ตีออกไปนี่ไง
เอาเหรอ
แต่ไม่มีที่ตกแล้ว เมื่อวานเขาตีแบบนี้ไง เต็มหมดเลย
มาต่อไส้เดือนกันไม่ได้สักตัว เงียบเลย ตามมาตีต่อไส้เดือน
ปลามันออกมาด้วยเด้
มาตีต่อไส้เดือน เขาไม่หาเลย ไส้เดือนมาล่อทั้งขาวๆ
ตีวงสวยๆ
ย่อเข่าด้วย ย่อเข่าหน่อยนะ
ตีวงสวย
เอ้า ชันเข่าขึ้นยึดแน่
ถ่ายไว้นะ
ถ่าย
เออ ถ่ายไว้
รุ่นนี้รุ่นสุดท้ายแล้ว ของทางน้องก็บอก
รุ่นสุดท้ายแล้ว ไม่มีรุ่นต่อไปแล้วใช่ไหม
เซียนอันแย่แล้ว เซียนอันน่ะ
แต่บ้านผมตกกับผมเนี่ยอายุ 82 นะ ไปแล้ว หลังโอ่งอย่างนี้เลย 82 นะ สะพายเบ็ดไม่ได้น้อยนะ เจ็ดคันนะ โอ้โห ก็ขนมาอย่างกับรถก็ได้ ไล่ปลาก็ต้องแบ่งกันให้แกกิน
เอา บางคนก็นำลูกนำหลานไปก่อน
ไปนำกันเนี่ย
นั่นน่ะ
ไปนำกัน แกเก็บมะพร้าวมาให้ เราก็เออสบายไว้
โอ้โห อย่าขาดนะมึง
เอาดึง โอ้ บ่ทันดึง เห็นดึงปลาใหญ่เจ้า
เรียกมะพร้าวขอ